สวัสดีครับ ทีปกรฟาร์มตำรวจบ้าน ขอรายงานตัวครับ ครับก็เป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าแหละพี่น้อง ใกล้สิปีใหม่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องทั้งหลาย ผู้ที่ กำลังตัดสินใจอยู่ว่าสิเฮ็ดอาชีพหยัง ต่อไปนะพี่น้อง มื้อนี้ตำรวจบ้านก็สิมีเรื่องมีราวมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่า จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเกือบ3 ปีเด้อพี่น้องเด้อ ที่ตำรวจบ้านได้ประสบพบเห็นอิหยัง ตั้งแต่เริ่ม เลี้ยงงัวมาตั้งแต่ที่แรกแหละพี่น้อง มื้อนี้ตำรวจบ้านก็สิมาเว้า สู่พี่สู่น้องฟัง ความเป็นไปเป็นมาเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดจั่งใด ไปจั่งใดมาจั่งใด ตำรวจบ้านคือมา ได้มาตัดสินใจเลี้ยงงัวล่ะพี่น้อง เป็นเพราะสาเหตุอิหยัง อันนี้ตำรวจบ้านก็สิมาเปิดใจเด้อพี่น้องเด้อ เปิดใจให้พี่ให้น้อง ฟังให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน ว่า แนวคิด ที่ตำรวจบ้านคิดอยู่เนี่ย แล้วก็เฮ็ด อยู่เนี่ยพี่น้อง มันถูกต้องบ่ แล้วผล ความสำเร็จ สิตามมานะพี่น้อง มันสิตามมาแนวใด มันสิประสบความสำเร็จบ่ หรือว่า มันสิล้มเหลวล่ะพี่น้อง อันนี้ตำรวจบ้านก็สิมาเว้า ตั้งแต่ที่แรกเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มต้นตั้งแต่ที่แรกตั้งแต่ ช่วงโควิดกำลังฮิตๆแหละพี่น้องตำรวจบ้านก็ได้ซื้องัว ช่วงหั้นก็ราคางัวมันแพงแพงพี่น้อง แต่ว่าก็เห็นเพิ่นออกคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นออกคลิปเพิ่นถ่ายคลิปเพิ่นก็ เห็นเพิ่นเลี้ยงก็อยากเลี้ยงนำเพิ่นน่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนั้นตำรวจบ้านก็ มีเงินเก็บอยู่แต่ว่าก็บ่หลายพี่น้อง คิดสิหา อาชีพเสริมพี่น้อง ก็เลยตัดสินใจกับลูกกับเมียล่ะพี่น้อง ก็เลยได้ซื้องัวมา ตั้งแต่ที่แรกอะพี่น้องก็ตั้งแต่ปี 64เนาะพี่น้อง ต้นปี64ตำรวจบ้านก็ได้ซื้องัวมา โคมหนึ่งพี่น้องโคมหนึ่งซึ่ง ราคามันแพงแพงพี่น้องช่วงนั้น เพราะว่าตลาดนัดเพิ่นก็บ่ทันได้เปิดพี่น้อง ตลาดนัดบ่ทันได้เปิด มันเป็นโควิดหลาย ก็ซื้องัวนำออนไลน์ มันก็เลยอยากแพงแหน่พี่น้อง แต่ว่างัวเพิ่นก็งามงามพี่น้อง นี่ครับ ลูกสาวที่ติดท้อง โอ้ ที่ติดแม่มันมาเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษเด้อพี่น้องว่าติดท้อง ที่ติดแม่มันมาพู้นพี่น้อง แม่มันอยู่ไกลๆ พู้น ซึ่งมันออกลูกได้ 4 มื้อ 5 มื้อนี่ล่ะพี่น้อง ออกลูกอีกตัวใหม่ ตัวที่สามเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เป็นลูกตัวแรกมันพี่น้องนี่ แต่ผมซื้อมา ตอนนั้นผมซื้อมากับแม่มันพู้นน่ะพี่น้อง ซื้อมา 81,000 บาทพี่น้อง ซื้อมาแต่ขอนแก่น ซื้อมาจากพุ้นละ ฟาร์มใหญ่ๆ เพิ่นพุ้นละพี่น้อง สุขสมจิตฟาร์ม อันนี้ก็ขอโทษเพิ่นเด้อที่เอาชื่อเพิ่นออกคลิปล่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือสิบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ติงัวเพิ่นพี่น้อง เฮาก็ชมงัวเพิ่นอยู่ว่างัวเพิ่นมันงาม เลี้ยงลูกดี ให้ลูกดี เกือบปีละโตพี่น้อง 13 เดือน 14 เดือนก็ได้ลูกตัวหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ต่อมาอีก 2 เดือนพี่น้อง ต่อมาอีก 2 เดือนก็ได้ซื้อแม่นี่มาเนี่ยพี่น้องนี่ แม่เขายาวนี่เด้อมา ก็ได้ลูกมันติดมานำนี่พี่น้อง เป็นลูกตัวแม่คือกันพี่น้อง ผมซื้อก็คือซื้อแม่ลูก ลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ผมก็ซื้อแบบที่ว่าเป็นงัวโบดพี่น้อง เพราะว่างัวผมมักงัวโบดพี่น้อง งัวแดงช่วงหั้นมันแพงหลาย ผมก็เอาเปรียบเทียบกันพี่น้อง เปรียบเทียบว่า ที่เพิ่นออกคลิปให้เบิ่งล่ะพี่น้อง เพิ่นก็ราคามันก็ต่างกันอยู่ ตัวละหมื่นกว่าบาทพี่น้อง โคมละหมื่นกว่าบาท ถ้าเอาแม่แดงก็ที่ประมาณ 90,000 กว่า เกือบแสนล่ะพี่น้อง ช่วงหั้น ลูกมันก็ติดมากับ 2 เดือนกว่า 3 เดือนนะพี่น้อง โตส่ำนี้ล่ะพี่น้องนี่ ลูกมันก็บ่ใหญ่พี่น้อง ลูกติดมาช่วงหั้นงัวมันแพงพี่น้อง ก็เลยยอมรับดอกว่ามันแพง ก็บ่เป็นหยัง แพงเฮาก็อยากเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ อยากเลี้ยงเฮาก็เลยซื้อมา ซื้อมาในราคานี่แม่นี่ครับ แล้วก็ลูกตัวนี้พี่น้องนี่ ลูกติดมาตัวส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ตัวนี้น้อยส่ำนี้ล่ะ ติดมาประมาณ 3 เดือนพี่น้อง 3 เดือนนิดๆ ก็ซื้อมาในราคา 75,000 นะพี่น้อง เพราะว่างัวตัวนี้มันบ่แม่นลูกหลอดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ลูกมันที่ติดแม่มันมานี่พี่น้อง มันบ่แม่นลูกหลอด มันเป็นลูกพ่อคุ้มฝูงพี่น้อง พ่อคุ้มฝูง แต่อีตัวนี้เนี่ยซื้อมากับแม่มันเนี่ย 81,000 บาทเนี่ย เพราะว่ามันเป็นงัวลูกหลอดพี่น้อง เป็นงัวลูกของเจ้าโรเบิร์ต YZ215 นะพี่น้องนี่ มันมีใบมีหลอดเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้มันก็ได้ตั้งท้องอยู่พี่น้องนี่ ตั้งท้องใกล้สิออกแล้วพี่น้อง เดือนหน้านี่ก็ออกพี่น้อง เดือนหน้านี่ก็ออกแล้วนี่ ท้องกำลังใหญ่พี่น้อง ส่วนแม่ที่ติดนี่ครับ ลูกที่ติดแม่อีเขายาวมาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ติดอีตัวเขายาวมานี่ นี่ครับ น้อยๆ 3 เดือนกว่าๆ ที่มันติดมา เดี๋ยวนี้มันก็มีลูกแล้วพี่น้อง ออกลูกแล้วล่ะ นี่ครับ ลูกของมันเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นผลงานของมันพี่น้อง ลูก KF31 พี่น้อง KF31 เป็นตัวผู้พี่น้อง เป็นตัวผู้ กะตัวบักใหญ่พี่น้อง ออกมาก็ใหญ่เลย แล้วก็ออกง่ายพี่น้อง ออกง่าย บ่ได้ออกยากเด้อ งัวตำรวจบ้านเป็นงัวบราห์มันไทยใหญ่ ออกลูกง่ายง่ายพี่น้อง เจ้าของฮอดบ่ฮู้จักว่ามันออกพี่น้อง ตัวนี้ก็ลักออกพี่น้อง นี่ลักออก ตัวที่ออกได้ 3-4 มื้อนั่นก็ลักออกเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนตัวอยู่ไกลๆ ครับ ผมก็ได้แยกไว้ไกลๆ หมู่ เพราะว่าลูกมันบ่ทันได้แข็งปานใด คันลูกมันแข็งแล้วผมก็สิปล่อยเข้ามานำหมู่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เฮาก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังตั้งแต่เริ่มแรก ที่ตำรวจบ้านซื้อมากะ ราคางัวมันแพงเนาะช่วงนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ราคางัวมันถูกพี่น้อง ผู้ใดอยากเลี้ยงก็ให้เลี้ยงช่วงนี้เด้อพี่น้องเด้อ ให้เลี้ยงช่วงนี้ เพราะว่าราคางัวช่วงนี้น่ะมันถูก ถูกหลาย เฮาก็มีเงินอยู่ 100,000 นี่ เฮาก็ได้งัวอยู่ อย่างสิหลายๆ ก็ต้องได้ละพี่น้อง ห้าตัว ตัวละ 20,000 นี่ แม่ละ 20,000 นี่ แม่บักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เฮามีเงิน 100,000 เฮาเลี้ยงได้โลดพี่น้อง เลี้ยงเลย ได้งัวห้าตัวแน่นอน ถ้าเอางัวเท่าโบดคือตำรวจบ้านนี่ก็ได้ตัวบักใหญ่ละพี่น้องนี่ ได้ฮอดแม่งัวพุ้นละพี่น้อง ราคา 20,000 นี่ได้ฮอดแม่งัว อันนี้เฮาก็มาเว้ากันถึงการเลี้ยงงัวพี่น้อง เลี้ยงงัวซึ่งเป็นอาชีพเสริม ตั้งแต่เริ่มแรกที่ตำรวจบ้านอยากเลี้ยงเลยซื้อมาพี่น้อง ปรึกษาลูกปรึกษาเมียแล้วก็ซื้อมาเลี้ยงพี่น้อง ใกล้พอ 3 ปีแล้วเด้พี่น้อง ตำรวจบ้านเลี้ยงมาเนี่ย ลูกมันก็มาเกิดอยู่นี่ก็ได้สี่ตัวแล้วพี่น้อง ได้สี่ตัวแล้ว ครับ เป็นลูก KF68 ปีแรกที่มันออกมานะครับ คือปีก่อนๆ พุ้นล่ะพี่น้อง ก็ออกมาก็ได้ลูก KF68 สองตัว เป็นตัวผู้พี่น้อง ส่วนมาฮอดปีนี้ เป็นปี 66 นะพี่น้องเนาะ ก็ออกมาอีกแล้วนี่พี่น้องนี่ ออกมาเป็นลูก KF31 พี่น้อง ลูก KF31 อันนี้ก็ออกมาได้สองตัวพี่น้อง ได้สองตัวแล้ว ลูก KF31 เป็นงัวที่ว่าให้ลูกงามๆ พี่น้อง ให้ลูกงาม ยาว สูง กล้ามเนื้อนี่เป็นมัดๆ เลยพี่น้อง หลังก็เป็นร่องแล้วพี่น้อง ใหญ่เร็ว กินอาหารดี แข็งแรงเร็วพี่น้อง บ่มีอาการอ่อนแอให้เห็นนะพี่น้อง อันนี้ก็มาบอกพี่บอกน้อง ผู้ใดอยากเลี้ยงงัวก็ให้เลี้ยงช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้ราคามันถูก ราคามันถูก เฮามีเงินอยู่ 100,000 เฮาก็สามารถสิเลี้ยงงัวได้ฮอดสี่ตัวห้าตัวพี่น้อง ซื้อมาเลี้ยงโลดเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องคิดอิหยังมากมาย เลี้ยงไป 3 ปี 4 ปีไปทางหน้า เงิน 100,000 นี่ บ่ต้องเว้าฮอดละพี่น้อง เกิดมันมีราคา เปล่งปลั่งขึ้นมากอะเฮาก็สิมีเงิน 3-4 แสน5 แสนพุ่นล่ะพี่น้อง คันมันบ่มีราคาคือราคาอยู่ ใน ภาวะที่ว่าแบบเดียวกันเนี่ยพี่น้อง ก็คือทรงๆแบบบ่ขึ้นบ่ลงราคายังคือเก่าอยู่นี่ก็ มันก็บ่ขาดทุนพี่น้องบ่ขาดทุน เฮาก็สิมีเงิน3 ปี 4 ปีเฮาก็ปีละแสนนี่ เฮาได้แบบสบายๆแล้วครับพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮาได้มาแบบลำบาก เฮาเลี้ยงงัวแบบสบายครับเลี้ยงงัวขังคอกคือตำรวจบ้านนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่เลี้ยงงัวขังคอก ที่ให้มันอยู่นี่ก็ประมาณงานหนึ่ง ก็ ผมก็สิเว้าต่อจากคลิปที่แล้วแหละพี่น้องผมก็เว้าอยู่ ว่าที่บ้านของผมนี่มันบ่หลายพี่น้อง รวมเบิดก็สิประมาณ2 ไร่ ปลูกบ้านหลังน้อยๆแล้วก็แล้วแล้วก็มีโกดังอยู่ข้างหลังพุ่นพี่น้อง